แม่ชมพู่ลูกดกแล้วขุดหลุมเก่งมากเลย หลุมเริ่มเลยมาแอบคลอดลูกในโพรงใหญ่ๆเนี่ยดูสิเนี่ย ลูกก็ตั้งเก้าตัว แม่ชมพู่ลูกดกจริงๆเลย เดี๋ยวต้องหาคนมาช่วยเลี้ยงลูกช่วยแล้วแหละแม่ชมพู่เนี่ย ลูกดกขนาดเนี้ย เลี้ยงไหวไหมเนี่ยฮะ หืม ลูกดกจริงเลย <laughs> แม่ชมพู่ลูกดกตั้งเก้าตัวเนี่ย ยังไม่ลืมตาเลยเนี่ย ดูดิมาขุดโพรง โพรงมาเริ่มเลย ขุดโพรงมาเริ่มเลยเนี่ย ชมพู่เนี่ยเก่งมากเลยเนี่ย ขุดโพรงได้ใหญ่มากเลย นะ นม ลูกหิวนมชมพู่ให้ลูกกินนมหน่อยนะ ลูกทั้งเก้าตัวลูกหิวนม โอ้ย ดูดนมกันใหญ่เลย หิวนมหิวหิวหิวนม ลูกตั้งเก้าตัวแม่ลูกดกจริงๆแม่ชมพู่นี่แหม ดูสินี่จะเลี้ยงไหวไหมนี่ หืม แม่ชมพู่ก็ตัวเล็กนิดเดียวดูออกลูกมาได้ยังไงตั้งเก้าตัวฮะ ฮะชมพู่นี่แม่มาลูกดกท่านี่แม่ฮะ ให้นมลูกเด้อ เลี้ยงลูกเดี๋ยวลืมตาค่อยย้ายไปอยู่ข้างนอกนะ หืม โอ้ยชมพู่เอ้ยทำไมลูกดกอย่างนี้เนาะนี่ฮะ จะเลี้ยงไหวไหมนี่หืม เดี๋ยวหาคนมาช่วยเลี้ยงลูกช่วยชมพู่แล้วแหละแบบเนี้ยเลี้ยงไม่ไหวหรอก หืมตอนนี้ลูกหิวนมเลย ให้นมลูกนะชมพู่นะ อืม
น่ารัก
ตั้งแปดตัวน่ะ
นะแปดตัว เออ
ฮะ
อาจจะนับผิดก็ได้
ไหนลองนับ